ครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับผม อยู่กับผมเหมือนเดิม วันนี้อยู่ป่าทุเรียนกระดุมทองครับ นี่ครับ นี่จะมาลิแหนงครับผม เมื่อวานเราคนงาออกแล้วก็ลิมาได้ประมาณ6แถวครับผม ถึงนู้นเมื่อวานนี้อยู่ฝั่งนู้น นี่เราจะลิแขนงครับผม นี่ครับ นี่ครับ ลิพวกนี้มันออก โอเคแล้วครับ ข้างบนนู้นอีกเยอะแยะครับผม นี่ครับ ทางใต้ครับผม เครือนี่ก็ต้องเอาออกครับ สุดยอดครับผม นี่คือกระดุมทองครับ ว่าจะขึ้นไปถางบนให้กะสูงครับผม งานนี้ก็ สุดยอดครับผม หันกล้องมาสุดยอดครับ นี่คือชีวิตคนสวนนะครับ เนี่ยครับ กลางวันก็นี่แขนงพ่นยาครับผม แล้วก็ใส่ปุ๋ยครับบำรุงต้นทุเรียนครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับ นี่ครับ เอาออกให้มันสวยๆ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม